สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .1 นะคะชั่วโมงนี้วิชาภาษาไทยนะคะชั่วโมงที่สามของการเรียนออนไลน์เนาะเราหยุดสองวันใช่ไหมคะก็คือวันจันทร์แล้วก็วันอังคารให้นักเรียนเรียนที่บ้านนะคะดูคลิปการสอนของคุณครูไปด้วยแล้วก็ทำใบงานไปด้วยนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกปริ้นใบงานให้นักเรียนจดลงในสมุดนะคะทำลงในสมุดได้ ค่ะวันนี้วิชาภาษาไทยนะคะชั่วโมงที่สามวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องคำคล้องจองนะคะครูจะมีใบงานคำคล้องจองให้ที่ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มใช่ไหมคะให้นักเรียนทำควบคู่กับการดูคลิปสอนไปด้วยนะใบงานนะคะคำชี้แจง นำคำในไข่ดาวมาเติมให้คล้องจองกับคำที่กำหนดให้ก็คือเขาจะมีคำที่กำหนดให้อยู่ในรูปไข่ดาวใช่ไหมคะ ให้เรานำมาเติมในแต่ละข้อให้คล้องจองกันนักเรียนทำไปพร้อมกับครูเลยนะคะ ดูคลิปไปด้วยเนาะข้อที่หนึ่งนะคะคำว่าปูม้า ปูม้าคล้องจองกับคำว่า ค้าขายใช่ไหมคะเพราะว่ามันมีอะไรที่เหมือนกันคะครูเคยสอนไปแล้ว มีสระใช่ไหมคะสระตัวสุดท้ายของคำที่หนึ่งสระตัวสุดท้ายก็คือสระอาใช่ไหมคะคล้องจองกับสระตัวที่หนึ่งของคำที่สองใช่ไหมคะมันมาคล้องกันเพราะว่าสระมันเหมือนกัน สระอาของคำว่าม้าใช่ไหมคะเหมือนกับสระอาของคำว่าค้า แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เหมือนกันคือรูปวรรณยุกต์ใช่ไหมคะคำว่าม้ามีรูปวรรณยุกต์ไม้โทคำว่าค้าก็มีรูปวรรณยุกต์ไม้โทเหมือนกันดังนั้นสองคำนี้ก็เลยคล้องจองกันนะคะก็คือคำว่าปูม้าคล้องจองกับคำว่าค้าขายนี่คือตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนสังเกตอะไรหนึ่งสังเกตสระ สองสังเกตรูปวรรณยุกต์ใช่ไหมคะเดี๋ยวนักเรียนทำไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ ให้ฝึกอ่านสะกดคำไปด้วยข้อที่สองคำว่า ทหารคำนี้อ่านว่าทหารนะคะ อ่านออกเสียงไปด้วย นักเรียนคิดว่าคำว่าทหารคล้องจองกับคำว่าอะไรคะ ทหาร หออารอหารผสมสระอารอเรือสะกด คำไหนที่ผสมสระอาเหมือนกันคะรอเรือสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนแม่กนนอนหนูสะกดใช่ไหมนักเรียนคิดว่าคำไหนที่อยู่ในมาตราแม่กนเหมือนกันก็คือมีรูปนอนหนูเหมือนกันคะ คำว่า บ้านเรือนเก่งมากทหารคล้องจองกับคำว่าบ้านเรือนนะคะนักเรียนเติมลงไปได้เลยใครไม่สะดวกปริ้นใบงานไม่เป็นไรให้หนูเขียนลงในสมุดนะคะถ้าไม่มีสมุดภาษาไทยให้เขียนลงในสมุดวิชาใดก็ได้หรือว่าสมุดเปล่าสมุดเปล่าก็ได้เดี๋ยวมันนำมาส่งครูวันพุธนะคะข้อสาม ข้อสามนะคะคำว่า สายรุ้งสายรุ้งนะคะตัวที่สองนะคะสระอะไรสระอุนะคะงองูสะกดแล้วก็วรรณยุกต์ไม้โทนะคะนักเรียนคิดว่ามันคล้องจองกับคำว่าอะไร สายรุ้ง คล้องจองกับคำว่ากุ้งแห้งเก่งมากเพราะว่าคำว่ารุ้งและก็คำว่ากุ้งมันมีสระที่เหมือนกันนะคะแล้วก็ตัวสะกดงองูเหมือนกันแล้วก็วรรณยุกต์ไม้อะไรคะ ไม้โทเหมือนกันนะคะง่ายๆนะคะนักเรียนทำไปพร้อมคุณครูต่อไปข้อที่สี่นะคะคำว่ากอไผ่ กอไผ่นะคะ ขอไอไผ่ไม่เอกไผ่ผสมด้วยสระไอไม้มาลายอะมาดูซิคำไหนที่มันขึ้นต้นด้วยสระไอไม้มาลายอะคำไหนคะ ค้าขายไปแล้วบ้านเรือนไปแล้วกุ้งแห้งไปแล้วคำไหนเอ่ยเหลือไก่แจ้โลเลเรือใบ สาวสวยเวลาตอไม้แล้วก็ปูนานักเรียนคิดว่าคำไหน คำว่า ไก่แจ้นะคะกอไผ่ผสมสระไอไม้มลายใช่ไหมคำสุดท้ายคล้องจองกับคำว่าไก่แจ้นะคะซึ่งคำแรกของคำว่าไก่ก็คือผสมสระไอไม้มลายเหมือนกันนะคะดังนั้นกอไผ่ก็เลยคล้องจองกับไก่แจ้ง่ายไหมคะ ง่ายนะคะต่อไปข้อที่ห้า คำว่าแตงโมแตงโมนะคะ คำว่าโมผสมกับสระโอนักเรียนมาดูคำไหนที่ขึ้นต้นด้วยสระโอ คำไหนคะ คำว่า โลเลเก่งมากโมคล้องจองกับโลใช่ไหมคะดังนั้นคำว่าแตงโมเลยคล้องจองกับคำว่าโลเล ข้อที่หกนะคะ คำว่ามะเขือ มะเขือนักเรียนคิดว่าคล้องจองกับคำว่าอะไรคำว่าเขือผสมกับสระเอือคำไหนที่ขึ้นต้นด้วยสระเอือคะ ปูนาหรือเปล่าตอไม้หรือเปล่าเวลาหรือว่า เรือใบ มะเขือ เรือใบเพราะคือมันมีสระอะไรที่เหมือนกันคะ สระเอือนะคะต่อไปคำว่าค้างคาว ค้างคาวนะคะ ถ้านักเรียนทำไม่ทันให้นักเรียนกดหยุดคลิปสอนครูก่อนแล้วหนูค่อยเขียนนะคะพอเขียนเสร็จค่อยกดดูต่อนะคะคำว่าค้างคาว คำว่าคาวผสมด้วยสระอาแล้วก็มีตัววอแหวนเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกิลนะคะนักเรียนคิดว่าคำไหนที่มันมีสระอา สระอาสะกดและอยู่ในมาตราแม่เกิลเหมือนกันก็คือวอแหวนสะกดเหมือนกันคะ ค้างคาวของจองกับคำว่า สาวสวยนะคะเก่งมากก็คือมีสระอาเหมือนกันแล้วก็วอแหวนสะกดเหมือนกันใช่ไหมคะ ต่อไปคำว่าทะเลทะเลนักเรียนคิดว่าคล้องจองกับคำว่าอะไรทะเล ทะเล อะคำว่าเลลอลิงผสมสระเอนะคะคล้องจองกับคำว่า เวลานะคะทะเลเวลานะคะ ต่อไปข้อเก้าคำว่าใบยอใบยอ ยออยอนะคะยอยักษ์ผสมสระอ นักเรียนคิดว่าคำไหน คำไหนคะที่คล้องจอง ใบยอ ตอไม้นะคะ อ่าสุดท้ายคำว่าปลาทูปลาทูนะคะ ของจองกับคำว่าปูนาเก่งมากเป็นคำสุดท้ายแล้วนะคะอะครบทั้งสิบข้อแล้วใช่ไหมพอนักเรียนเขียนเสร็จครบทั้งสิบข้อนะคะให้นักเรียนฝึกอ่านด้วยอ่านแบบสะกดคำนะคะอ่านให้ได้ทุกคำทั้งสิบข้อนะคะ สำหรับวิชาภาษาไทยนะคะในชั่วโมงที่สามวันนี้ นะคะครูมดฝากใบงานเรื่องคำคล้องจองให้นักเรียนทำให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็รอส่งวันพุธเนาะเราเปิดเรียนนะคะไว้เจอกันสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยคุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ